สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกถึง ประสบการณ์นิดนึง คุณเคยกลัวอะไรบางอย่างไหมครับ กลัว โลกอนาคต กลัวในการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ ผมว่าทุกคนจะต้องกลัว เพราะว่าโลกทุกอย่างมันเปลี่ยนไป แต่เราต้องทำใจยอมรับมันและปรับตัวพร้อมๆกับมัน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมยอมรับผมทำสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วสื่อมันปิด แล้ว ผมเนี่ยเป็นคนที่ จะว่าปรับตัวทันก็ถือว่าโชคดีนะที่ปรับตัวทัน คือผม ช่วงที่ผมรู้ว่ามันจะปิดปุ๊บเนี่ยผมรีบเข้า YouTube เข้า Google เพื่อหา อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับสื่อที่ไม่ต้องใช้สิ่งพิมพ์ ในสุดผมค้นพบอะไรครับ คือการตัดต่อวิดีโอ คือการทำคอนเทนต์ต่างๆ ที่ไม่ต้องผ่านกระดาษ สุดท้าย รอดครับไหมครับ คือทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง หลายคนมาถามผมว่า อืม เอ้ยเดี๋ยวไอ้ธุรกิจนี้จะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยว อุตสาหกรรมรถ รถอุตสาหกรรมรถยนต์หุ่นยนต์จะมาแทนจะทำยังไง ถูกไหมครับ บอกได้เลยว่าร้อยปีก่อนคุณย้อนนะร้อยร้อยปีก่อน มีร้านซ่อมคอมไหมร้อยปีก่อนมีร้านซ่อมรถยนต์ไหมครับ ร้อยปีก่อนมีร้านซ่อมทีวีไหมซ่อมมือถือไหมไม่มีครับ มันมีเพราะอะไรมันมีเพราะและปัจจุบันนี้มีมีเพราะอะไร มีเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนมันปรับใช่ไหมครับฉะนั้นถ้า เอ ไอ เข้ามาหุ่นยนต์เข้ามา คุณคิดไหมว่า จะต้องมีอะไรครับ พวกนี้มันต้องการการบำรุงรักษาถูกไหมครับ จะต้องมีสมมติยิ่งถ้าเป็นหุ่นยนต์เป็นเป็นเป็นตัวคนนะใช่ไหม หรือหุ่นยนต์เป็นเพื่อมนุษย์นะคงไม่มีใครหรอกที่อยากให้หุ่นยนต์เป็นตัวเปลือยๆมีแต่เหล็ก อาจจะมีเสื้อผ้าชุดหุ่นหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ มีอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวความสวยงาม ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนไปหมดถูกไหมครับ ฉะนั้นจงยอมรับมันและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน เมื่อร้อยปีก่อนอย่างที่ผมบอกไม่มี ร้านซ่อมโน้ตบุ๊กร้อยปีก่อนไม่มีร้านซ่อมอะไรใช่ไหมไม่มีไม่มีร้านซ่อมรถรถยนต์ มีแต่อะไรมีแต่โรงพักม้าใช่ไหมมีที่ เขาเอาม้าไปจอดกัน มีอาจจะมีร้านซ่อมเกวียนซ่อมอะไรไป และปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเพราะโลกมันเปลี่ยนถูกไหมครับ อย่ากลัวในสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต <coughs> จงทำมันนะครับ อย่าไปกลัว และไม่ต้องไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน คุณจะขอพรเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ มันเท่ากับไม่ได้ขอพร สวัสดีครับ